สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการแกะกล่องครับ วันนี้มาเกลือกันต่อครับผมกับนี่ครับ Icon of the Realm Set ครับ เซต Miniature แบบสุ่มนะครับ กล่องหนึ่งจะมี สี่ ตัวนะครับ ใน หนึ่ง เซตอย่างนี้จะมี แปด กล่องครับผม นี่คือเซต Sand and Stone อีกแล้วนะครับ ก็เป็น Icon of the Realm นะครับ ของ Wizkids นะฮะ ซึ่งเขาก็ทำมาแล้วเยอะมากนะครับ และนี่คือ อ่า นี่จะเป็นเซตที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแคมเปญอะไรชัดเจนนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการสุ่ม miniature ไปใช้กับแคมเปญทั่วไปอะไรก็ได้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยชอบเซตอย่างนี้มากกว่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผม ครั้งก่อนแกะกันไปแล้วหนึ่ง brick นะฮะ ใครสนใจไปดูกันได้ว่าเกลือไปเท่าไหร่แล้วนะครับ มารอบนี้จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันต่อเลยครับ ทำกันแบบรวดเร็วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ <laughs> โอเค กล่องที่หนึ่งมา มีอะไรให้ลุ้นบ้างไม่รู้นะครับ แต่ว่า เอาจริงรู้สึกว่ากล่องที่มันจะมี Sand and Stone แล้วมันจะมี Sea Shore มั้งมันจะเป็นพวก monster ในน้ำเว้ย แล้วคิดว่าในบนบกน่าจะได้ใช้บ่อยกว่านะครับ ตัวที่ลุ้นอยู่คือ เฮ้ย ตัวนี้ซ้ำ <laughs> จากครั้งก่อนละ แต่ชอบเว้ยตัวนี้มีมีซ้ำอะไร โอเคอยู่ ผมชอบ ผมนึกถึงไอ้นี่เว้ย นึกถึงไอ้พวกมด มดงานใน ใน Hunter Hunter ซึ่งไม่ได้เกี่ยวเลยนะ แต่ผมชอบไอ้ feeling เนี่ย feeling ของเหมือนกับเป็นพวกสัตว์ข้อปล้อง แล้วก็มีสี่มือเว้ย เท่จัดให้ดูใกล้ๆครับนี่ อย่างเท่นะครับ มันคือตัวอะไร มันคือทาริคลิน เท่จัด อ่ะ ตัวที่หนึ่งครับ มาต่อกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ เฮ้ย ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำบ่อยจังเลย นี่คือตัวที่ซ้ำไปแล้ว ตัวตัวที่สามครับ ก็คือยังครูทิกนะครับ คือผมอยากได้ตัว adult บ้างอ่ะ ผมมีแต่ตัวตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ เป็นลูกเป็นลูกมันสามตัวแต่อยากได้แม่บ้าง และตัวที่สามเริ่มเข้าเข้าเขาไม่ดีแล้ว รู้สึกซ้ำเยอะ <laughs> ซ้ำทุกตัว อ่า อีเจตัวนี้นะครับ ก็อ่า Priest Priest of อ่า Aslus อะไรสักอย่าง คือผมชอบ จริงๆพ่อชอบแอปเพียวมาแหละ เรื่องของเป็นผู้หญิง skinhead นะครับ ถือมีดเท่ๆอันหนึ่งเว้ย แล้วก็มีรอยสักนู่นนี่นั่น ไม่รู้รอยสักหรือเปล่านะ แต่มันจะเป็นรอยตามแขนนะครับ แล้วก็ชุดอะไรก็เท่เนาะ มีแบบใส่รองเท้าอะไรก็ทุกอย่างดูเท่หมดเลย อ่า ดู cool ว่างั้นเถอะ แต่ปัญหาคือได้มาเป็นตัวที่สามแล้ว แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไม่ว่าอะไร ได้ซ้ำเป็นตัวที่สอง แต่ว่าได้อยู่นะครับ ก็คือ นี่ครับผม อีแร้งยักษ์ อ่า มีเป็นฝูงได้ เพราะว่ามันแบบมันควรจะมีหลายตัวเนาะ แล้วผมก็รู้สึกว่า texture มันโอเคเว้ยตัวนี้ รู้สึกมืดไปนิดนึง อ่า นี่ อ่า โอเคอยู่ โอเคอยู่ มา ไปต่อครับ กล่องที่หนึ่ง สงสัยว่ามันจะมีแบบเซอร์ไพรส์หนึ่งกล่องมีมากกว่าสี่ตัวไหม แบบว่า อ๋อ เออ เคยมี ถ้าเกิดเป็นตัวที่เหมือนกับว่ามันเป็นตัวแบบเป็นเซตอะ นึกออกไหม มันจะมีแบบมีคู่ขาหรือมีแบบอะไรที่ขี่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีโอกาสที่แบบว่าหนึ่งกล่องมันจะมีมากกว่าสี่เว้ย <laughs> ให้ดู ไอ้เหี้ย พอบอกว่าแรงคนมีเป็นเซตเว้ย เปิดมาสองกล่องแม่งซ้ำสองตัวเลย แม่งโหดร้ายมาก นี่คือกล่องสุ่มที่ไม่มีอะไรแน่นอน อ่ะ ยังรับได้สามตัว โอเค ทริโอ สามตัว ก่อนได้มีตัวแล้ว <laughs> แรงยักษ์ครับ มีมาเป็นฝูง มาเป็นฝูง ตัวต่อมา เดี๋ยวนะให้ดู คือเขาจะห่อเป็นแบบเป็นงานงานจีนมากๆ เฮ้ย ตัวนี้ดูเท่ว่ะ เฮ้ย มันคือ จะเรียกว่าไงดี มันคือแบบ Elemental อ่ะ มันคือ Earth Elemental Elemental เว้ย เป็นธาตุดิน แต่ในเวอร์ชั่นที่แบบมันอัปเกรดใส่ชุด ใส่ชุดเกราะแล้วกัน อ่า เหมือนกับจะมีแบบ มันต้องมีคนที่ร่ายเวทเพื่อที่จะ เพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วก็ แล้วก็ใช้คำสั่งกับมันอ่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่แคล้วนะครับ ซ้ำ แต่ไอ้พวกสัตว์เนี่ยคือผมโอเค เพราะว่ามันใช้หลายตัวได้ เป็นไดโนเสาร์ครับ นี่เป็นตัวแบบว่าที่มันจะมีพังเนี่ย เป็นฟินด้านบนอ่ะ น่าจะชื่อ ผมจำชื่อไม่เคยได้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว อ่า ไดมิ ไดมิโทรดอนเนาะ โอเค และตัวสุดท้ายของกล่องที่สองครับ ก็คือ เฮ้ย นี่น่ารักจัด นี่ครับ เดี๋ยวนะ ให้ดูให้ดูนะ มันคือ Dust Mem Mem Mefit อ่า เป็นแบบตัว common เนาะ ห้าทับสี่สิบสาม ครับ โอเค กล่องที่สองผ่านไป ไปต่อที่กล่องที่สามกัน เพิ่งเปลี่ยนคัตเตอร์ใหม่ไว้ใบมีดนะ คมจัด คมจนมันไม่ได้ตัดผ่านในตัวพลาสติกแล้วอะ คือมันตัดโดนกระดาษก็ทะลุเหมือนกัน คมเกินไป มา กล่องที่สามครับ ตอนนี้จะบอกเลยว่าความเกลือมาเยือนหนักมากนะครับ ต้องการอะไรสักกล่องมา มาสร้างปาฏิหาริย์ นี่ ตัวนี้ก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวดำดินตัวนี้ครับ ชื่ออะไรวะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวคลาสสิกเหมือนกันนะ Bullet นะครับ อืม เป็น feel แบบดำดินขึ้นมา สองตัวได้ โอเค รับได้อยู่ ที่รับไม่ได้คือพวกที่มันเป็น เอ็น พี ซี แบบกึ่งๆ จะเป็น unique อะ แล้วพอเรามีซ้ำมานึกออกไหม เราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก มาถึงก็ <laughs> มาเลยครับ คุณนก เอ้ย นา นา อะไรวะ เนกล้าเหรอ อ่า เนกล้านะครับ เนกป้า เนกป้า อ่า คุณนก สามสองตัว จากกล่องที่แล้ว มีอะไรอีก เฮ้ย ตัวนี้เท่จัด อันเนี้ยผม ผม นี่เว้ย เดี๋ยวให้ดู มันคือยันติบลัดการ์ดเว้ย คือตัวเนี้ยคุณนึกภาพมันจะมีอีกตัวที่มันจะเป็นงูสามหัว แล้วก็จะมีแบบ กูอยากให้ดูมากแต่มันอยู่ไกล แป๊บนึงนะ ขออนุญาต นี่เว้ย นี่ยันติเหมือนกัน อันนี้จะเป็นร่างแบบร่างใหญ่เว้ย อันนี้เป็นยันติ อ่า อานันทิมา อ่า จะเป็นตัวใหญ่คนละเซตกันนะครับ แต่ว่านี่คืออยู่เซตเดียวกันเป็นยันติเหมือนกัน อ่า นี่จะเป็นร่างแบบ เออ ก็ถือว่าโชคดีได้เข้าเซตกัน อ่ะ ไปห่างๆหน่อย และตัวที่สี่ครับผม ก็คือ เอ่อ Priest อีกแล้วนะครับ Priest of Asbus นี่ก็ Priest ไม่ใช่เหรอ งง อ๋อ แสดงว่ามันแบบว่า นักบวชของ ของนิกายนี่จะมีแบบเนาะ หลายแบบ โอเค ไปกล่องที่สี่ครับผม เฮ้ย กล่องนี้หนักว่ะ ได้รุ่นสุดแล้ว <laughs> บางทีหนักก็ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ บล็อกนี้มันต้องการอะไรเนี่ย ซ้ำมาเยอะมากเว้ย แล้วซ้ำแบบในบล็อกเดียวกันเลย ใน ใน ในล็อตเดียวกันเลยเว้ย ต่อมาครับ คุณไดโนเสาร์ตัวที่สองครับ มันคือไตรเซราทอปตัวที่สองอีกแล้วนะครับ ถ้าจำได้กันได้นะ ผมมีตัวกันแล้วนะ นี่ถือว่าเป็นบล็อกที่ค่อนข้างเกลือ เกลือหนักมาก เฮ้ย นี่นะ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ฝูงผึ้งอ่ะ เป็นวอปส์ เป็นพวกแบบต่อ อ่ะ เป็นต่อแตนอ่ะ เออ น่ารักจัด นี่วิ่งบินมาเป็นฝูงเว้ย ก็คือมีสองตัวก็มาบินแบบบินตีขนาบข้างได้ แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือ ไอ้นี่จำได้ ไอ้ Flying Snake ไหม อันนี้มีแล้วสองตัวมั้งเนี่ย จริงด้วย Flying Snake ครับ งูบิน <laughs> โอเค โห ตอนนี้ยังไม่มีอะไรสามารถที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ ทุกอย่างดูเลวร้ายมาก <laughs> โอเค ทุกอย่างยังเลวร้ายได้อีก กล่องต่อไป ที่ได้คืออูฐตัวที่สองครับ อ่ะ อูฐนี่ยังไหวอยู่เพราะว่าอย่างน้อยก็ เฮ้ย หลุดเหรอ อย่างน้อยก็รู้สึกว่า เฮ้ย แต่มันเป็นนี่เป็น เป็นซ็อกเก็ตนะ สามารถที่จะยัดกลับเข้าไปได้นะครับ โอเค ไม่ได้ ต้องติดกาวหน่อยนึง แต่ว่าโอเค มันแบบเป็นซ็อกเก็ตอะ มันก็ติดกาวง่ายขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ อูฐเนี่ยมีสองตัวได้ เพราะว่ามันเป็นยานพาหนะไง มันก็เป็นแบบเป็นคาราวานได้ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆแล้วมันควรจะแบบว่าต้องหา community ในการแลกกันเว้ย จะได้แบบว่า เฮ้ย ไฮยีน่านี่อยากได้ มันต้องมีหลายตัวไงไฮยีน่า เฮ้ย พวกหมาเนี่ยมันจะแบบต้องการหลายตัวเว้ย เออ โอเคเลย ไฮยีน่าตัวที่สอง ต่อมาครับผม ในที่สุดเราก็ได้ตัวใหม่อีกแล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยนะ ซ้ำหมดเลยเว้ย ใช่ไหม จำได้ไหม ทั้งหมดเนี่ย ซ้ำเกือบหมดอะ น่าจะมีแค่ ตัวไหนวะ ซ้ำหมดอะ เออ นี่คือตัวแรกนะครับ กล่องที่ห้า เพิ่งได้ตัวแรกที่ไม่ซ้ำครับ เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะ มันคือ Rust Monster อืม นี่ครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ตัวสุดท้ายของกล่องนี้ อ่า นี่ได้อยู่ อันนี้เป็นพวกแมลง เป็นฝูงแมลง เป็นฝูงเหมือนตัวด้วงอะ แบบเป็น เป็น swarm of bug ใช่ไหม swarm of beetle อ่า อันนี้คือ <tsk> หลอนอยู่นะ คือนึกภาพมันมีความยั้วเยี้ย ถ้าเกิดคุณกลัวอะไรแบบนี้เนาะ มันจะแบบหลอนอยู่ ผมคิดว่าเอาไปเล่นในคอฟคาทรูได้นะ ไปกันต่อครับ กล่องที่หก คือบอกเลยว่ามันเซตไว้เหมือนกับมันคือกล่องเดียว แบบล็อตเดียวกันเลยอะ เหมือนกันมาก เอ่อ โอเคครับ มาตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน มันคือ อิฟิติครับ ตัวที่สอง ซึ่งตัวนี้ก็ <laughs> ดาบงอเหมือนเดิม ต้องจัดการกันใหม่ อ่า โอเคครับ ตัวยี่สิบแปดนะครับ มีตัวอะไรเป็นแรงว่ะ มีไตรเซราทอปแหละ ตัวที่สี่สิบนะครับ ก็ถือว่า จริงๆมันก็คือแบบไม่ได้เสียใจหรอก มันตัวใหญ่อะ มันก็คุ้มค่าแหละ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันซ้ำกันเยอะ อยากจะได้ตัวที่ไม่ซ้ำบ้าง <laughs> นี่คือผู้ประสบภัยหนักมากตอนนี้ เฮ้ย ดราก้อนบอลใช่ไหม เป็น เป็น Brass Dragon Ball ครับผม อืม ตัวที่สามสิบเจ็ดนะ เป็นลูกครึ่งมังกรครับผม เป็นมังกร อ่า ทองเหลือง นี่คือ อันนี้คือหอกใช่ไหม แต่มันโค้งยังกับแบบศรพระนารายณ์ <laughs> สอน สอนพระราม ต่อกันครับ ตัวต่อไปคือ โอ้ย ติดติดติด เฮ้ย เหมือน werewolf เลย เอ่อ เป็น jackal อ๋อ เป็น jackal wer คือเป็น เป็นมนุษย์หมาป่า jackal อ่ะ เออ เฮ้ย เท่ดีว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น monk อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สุดท้าย เฮ้ย ไอ้นี่ดีใจ ได้ไฮยีน่าตัวที่สองของเซตนี้เว้ย ซึ่งมีอยู่แล้วหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นสามตัวครับผม เย่เย่เย่ฝูงไฮยีน่ามาแล้วว่ะ เอาไปทำเป็นเซตโนเนาะ เป็นแบบอยู่ในแก๊งโนได้ เฮ้ย กล่องนี้มี มีลุ้นอะไรบางอย่าง มันหนัก นี่คือกล่องที่เจ็ดแล้วครับ กล่องที่เจ็ด มีอะไรบางอย่างออกมา เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์บินอีกหนึ่งตัว อันนี้โอเค พวกเซตไดโนเสาร์เนี่ยผมคิดว่า ไอ้พวกสัตว์อะมันก็มีหลายตัวได้เนาะ แต่อย่ามากเกินนะ <laughs> ขอร้อง อ่า เท่ดี เท่ดี แหม อันนี้ผมชอบ action มันนะ มันเหมือนกับมันโค้งๆ มันกำลังเอียงๆอะ มันกำลัง กำลังเทบินแบบเลี้ยวอยู่อะไรเงี้ย มันคืออะไรครับ เอ่อ เทอราโนดอน ใช่ไหม เทอราโนดอน เป็นไดโนเสาร์บินได้นะครับ มีปีก ตัวต่อมาหนักๆนิดนึงนะครับ น้องน่ารักมาก หน้าตาตะมุตะมินะครับ ก็คือเป็น เอ่อ กาเลบโด ผมนึกถึงไอ้พวก Earth Elemental แล้วก็ยังไปกันต่อกับตัวนี้นะครับ เป็นเห็ดอะไรบางอย่างใช่ไหม ได้ซ้ำครั้งก่อน แต่หน้าตามันหลอนดีนะ นึกถึงผลปีศาจ นี่คือ เอ่อ Violet Fungus ครับผม เห็ดม่วง เห็ดม่วง แต่หน้าตาหลอนมาก และสุดท้ายตัวใหญ่สุดในกล่องนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากที่ยาวๆก็คือ มันคือ Spirit Naga ครับผม Spirit Naga เหรอ งูเห่าวิญญาณ ตรงไหนวะ <laughs> แต่เท่นะ นี่คือตัวใหญ่เลยนะครับ ถ้ามองสเกลของมนุษย์ก็คือนี่ใหญ่มากเนาะ แล้วก็ตัวเกล็ดก็คือทำดีเนาะ มันแบบ มันรู้สึกถึงแบบงูที่ไม่ใช่แบบอยู่นิ่งๆอ่ะ มันงูที่แบบกำลังขดแล้วเกล็ดมันตั้งขึ้นมาเว้ย แล้วก็มีส่วนของสีด้วยนะ ภาพรวมก็คือโอเคเลย แต่ตรงด้านหน้ามันแปลกๆนิดนึงอ่ะ คุณว่าไหม มันดูแบบหน้ามันเป็นเหมือน มันไม่ค่อยน่ากลัว เออ แต่ตัวน่ากลัวอยู่นะ อ่ะ สำหรับคนกลัวงูนะฮะ อันนี้ก็หลอนอยู่ และก็มาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วครับ ตอนนี้บอกเลยว่าสภาพย่ำแย่มาก <laughs> นี่คือกล่องสุดท้ายครับ แล้วก็ดูท่าเบาด้วย ไม่น่าจะมีอะไรให้เร้าใจแล้วล่ะ ตอนนี้ด้านข้าง ตอนนี้ขาดอะไรบ้างเนี่ย อ่า เอิร์ธได้แล้วเนาะ Blue Dragon Ball ยังไม่ได้นะครับ ผมอยากได้ Mummy Lord มากเลย ตัวเดียวเลยตอนนี้ที่หวังไว้นะครับ ด้านข้างเมนูซ่าก็ยังไม่เคยได้ อยากได้เหมือนกัน อ้าว Rust Monster ได้แล้ว เฮ้ย Chimera มี Chimera ด้วยเหรอ แต่เรา โอ้โห มันกล่องมันเบาอ่ะ คงไม่ได้แน่เลย มาลุ้นกันครับ สุดท้าย ฉันจะได้ ฉันจะได้ไดโนเสาร์มีตัวนี้เป็นตัวที่สามไม่ได้นะ มันจะเยอะเกินไปแล้ว ทำเป็น Horde Monster ได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้ข้างก่อนได้แล้ว ไอ้หมูป่า มนุษย์หมูป่านะครับ ถือค้อน อันนี้โอเค สองตัวได้ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เป็นบอ บอ วอ เอ่อ เวอร์บอ คล้ายๆ เวอร์วูฟ อันนี้เวอร์บอ แล้วก็ เฮ้ย อย่าบอกนะ ฉันได้ตัวเต็มวัยแล้วใช่ไหม มันคืออดาวครูเทค ครูทิกมาแล้วอดาว โอ้ย ดีใจ ดีใจมากบอกเลย เพราะว่าผมได้ตัวลูกมาสามตัวแล้วเว้ย รู้สึกว่ามันควรจะมีตัวแม่สักตัวจะได้แบบเข้าเซต ซึ่งแบบหน้าตาก็โอเคด้วย เจ๋งเลย โอเคครับ สุดท้ายมาปิดจ็อบที่ตัวใหญ่สุดของกล่องสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวที่ไม่คาดหวังว่าจะได้ครับ แมงป่องยักษ์ เชี่ยเอ้ย เกลือ นี่คือกล่องแห่งความเกลือที่สุดแล้ว ไม่นะ โอ้ เกลือจัด อย่างน้อยก็คือสิ่งที่ดีใจนะครับ ก็คือได้งูยักษ์มานะครับ ได้นากา ได้ตัวแม่มานะครับ อ่า อันนี้คือชอบมาก ชอบมากนะครับ แล้วก็ โอเค ฝูงแร้งโอเคนะครับ มีได้ไฮยีน่ามาเซตหนึ่งชอบมากนะครับ อูฐอะไรเนี่ยคือกลางๆ ส่วนพวก เอ็น พี ซี เนี่ยคือ เหงาไปนะครับ เหงาไป ไทรเซราทอปโอเค สองตัวได้อยู่นะครับ เป็น เป็นแบบเป็นคู่ได้ แล้วก็ อ่า Rust Monster นี่หลอนดี ถึงแม้จะตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า เออ texture ต่างๆเนี่ยก็คือดูแบบ ดูละเอียดดีนะครับ แล้วก็ภาพรวมก็คือชอบทุกอย่างมาเลย ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่อง Sand and Stone กล่องที่สอง เซตสองนะครับ อ่า ใครอยากจะไปลองเกลือก็ไปตามหากันได้นะครับ มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอหลบไปเลียแผลใจแป๊บหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ